กรรมฐานที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทั้งนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะที่ลูกแก้วนั่นเป็นวิชาของหลวงปู่ดู ท่านสอนต่อมานะจ๊ะ ให้โยมเนี่ยระลึกถึงไว้นะจ๊ะ มันทำให้โยมเนี่ยเปิดตาที่สามได้ มันทำให้โยมเนี่ยมี sixth sense นะ sense ก็คือ อย่างรู้ฝันแล้วก็ฝันแม่นจะมองเห็นจะรู้จะเห็นจิตจะหลุดได้ง่าย นะหลุดมันก็ไม่ใช่หลุดไปทำให้กลัวหรือไปตายเนี่ยไม่ตายหรอกนะเพราะถ้าเราไหว้พระสวดมนต์พระพุทธเจ้านะ หลวงพ่อฤาษีดำได้พูดไว้ว่า มีกฎเลยนะว่าผู้ใดก็ตามที่เอ่ยพระนามของพระพุทธเจ้าจนได้จนถึง ปีติจนถึงระดับของปฐมฌาน ท้าวมหาราชท่านออกกฎไว้เลยว่าจะส่งเทวดามาคุ้มครองประมาณ2จนถึง4องค์ถ้าได้ถึงฌานหนึ่งได้มาคุ้มครองถึง4องค์ แล้วเชื่อไหมว่าเทวดาทั้งหมดทั้ง4องค์ทั้ง2องค์เนี่ยล้อมเราไว้อย่างเงี้ย น้ำพัดมายังเป็นเวิ้งเลยไฟเข้ามาก็จะเป็นเวิ้งไปหมดจะไม่มีศาสตราอันใดหรืออาวุธอันใดจะมากระทำอันตรายกับบุคคลผู้นั้นได้ ผู้ที่เอ่ยพระนามพระองค์ท่านจนเข้าสู่สมาธิได้ คือนะโมพุทธายะ นะกะโลกะกุสันโธจะนะตัวนี้คือพระนามพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันโธพระพุทธเจ้าโมกาโลโกนาคมโนพระนามคำว่าโมนี้คือพระนามพุทธเจ้าชื่อว่าโกนาคมนะหรือโกนาคมนั่นเอง พุทธกโลกัสสโปพุทโธพุทธตัวนี้คือพระนามพุทธเจ้าว่า กัสสปะพุทธเจ้าทากโลสักยะปงคโวทากโลตัวนี้คือพระนามพุทธเจ้าพระนามว่า สักยะบุตรหรือว่าโคตมะโคตคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี่เองพระสมณโคดมนั่นเอง องค์สุดท้ายคือยะกะโรอริยเมตโย ก็คือยะตัวนี้คือพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระศรีอาริยเมตไตรผู้จะเสด็จอุบัติในอนาคตการเบื้องหน้านี้นะโยมนะห้าคำนี้คือนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะเนี่ย มันเหมือนกับธาตุทั้งห้า ดินน้ำลมไฟวิญญาณธาตุทั้งห้านี้นะโยมนะ จะปรับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับธาตุในร่างกายของเราได้ด้วยและจะทำให้จิตของเราเนี่ยหลุดได้ง่ายเมื่อจิตของเราหลุดไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้น ครูบาอาจารย์ก็จะพาเราไปเองไปตามที่ต่างๆตามที่เราอยากจะรู้อยากจะเห็น นะใครที่ไม่เคยเห็นรู้เห็นอะไรเนี่ย ให้ทำเช่นนี้ภาวนาเช่นนี้นะโยมนะนะโมพุทธายะเอาลูกแก้วก็ได้ให้ไปเพ่งในลูกแก้ว ลอยอยู่ข้างในแกนกลางสมองหรือภาพพุทธรูปก็ได้หมดนะจ๊ะ แล้วไม่ต้องกลัวจิตหลุดแล้วจะตายเลยไม่ต้องกลัวไม่ตายถ้าตายก็ดีนะตายทางที่ดีนะตายอย่างนั้นเป็นพรหมนั่นนะเข้าใจไหม